สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ อัปเดตสวนในรอบหลายเดือนนะครับ แล้วก็ทักทายพี่น้องทาง YouTube นำทางเพจนำนะครับบ่ค่อยได้ลงพี่น้องครับ เริ่มต้นที่มะเดื่อชิงนะครับกำลังจับหมาก จับลูกอีกรอบใหม่นะครับ หกคือเก่าละพี่น้องหกหลายกว่าเก่า <laughs> นะครับมา <coughs> อันนี้ส้มต่างๆนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคย เพิ่มแต่ผลผลิตนะครับ อันนี้ส้มบางมดนะครับ ปีแรกพี่น้องครับ ดูแลบ่เป็นพี่น้องนะครับ ผมไม่เคยปลูก ส้มบางมดเป็นลูกปีแรก โอ้ย จะเป็นเตาเงินให้เพื่อนอยู่เด้อพี่น้อง ส่วนสิได้เก็บใช้เวลาโดนอยู่ได้เนาะพุ่นนะ นะครับใช้เวลานานอยู่ นี่ครับ ลูกบ่ค่อย ผมเด็ดออกบ่เป็น <laughs> เอาไหมเอาไหมนะครับ อันนี้ปีแรกนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ ปลูกปล่อยไปตามธรรมชาติ นะครับ การดูแล การเด็ดลูกออก ระยะห่างของลูก เอาไว้เอาหน่อยหลายเท่าใดเฮาค่อยไปศึกษาอีกที่หลัง นะครับ อันนี้อะโวคาโดนะครับรอรุ่นปีนี้สิจับดอกบ่ สำหรับต้นนี้นะครับ มะดันเป็นลูกแล้วเด้อพี่น้อง นี่ต้นมะดันนะครับ นี่มะดัน ผลไม้ส้ม ส้มคัก มะดันเป็นลูกแล้วนะครับใช่ละ นี่จากลูก โอ้นี่ลูกนึง นั่นแหละ ข้างในนะครับ มะดันเป็นลูกแล้ว เป็นปีแรกเลยครับนี่มะดัน เอามาลงดินค่อยเป็นนะครับ ไปต่อนะครับ มะฮุงบ่ทันได้จับอยู่ครับ หอยกินเพิ่น <coughs> อันนี้ก็เป็นหมากแล้วเด้เนี่ย สับปะรดด่างนะครับ เดี๋ยวขยายพันธุ์ไว้นะครับ ได้บ่ได้พี่น้องนี่ยอดเพิ่นเนี่ย อันนี้หมากเพิ่นสุกแล้วจนเน่าเลยนี่ นั่นผมสิขยายไว้เลย จะมีกลิ่นแล้ว อันนี้ก็หอมนะครับ เอามาลงดินไว้ อันนี้จะถึงฤดู อันนี้ก็ถึงฤดูออกแล้วนะครับ คาเมเลีย กุหลาบต้น เป็นดอกหน้าหนาวแล้วพี่น้องเด้อ แสดงว่าใกล้สิหนาวแล้ว คาเมเลียนะครับ อันนั้นต้นบอนต่างๆ มาเบิ่งอันนี้พี่น้องบัดนี้ ส้ม อันนี้สายน้ำผึ้ง สายน้ำผึ้ง อันนั้นกระเทียมเถาครับ เริ่มจับดอกแล้วพี่น้อง กระเทียมเถา ดอกสีม่วงสวยงามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ โดนแล้วเด้พี่น้องนี่ เพิ่นว่ากินได้ แต่ผมบ่กล้านะครับ มอนสเตอร่า ลูกดก ดกดกพี่น้อง ขึ้นใหม่ก็มีเลย ขึ้นใหม่นะครับ มอนสเตอร่า เพิ่นว่ากินได้ว่าซั่น ใกล้จะพอบ่มไปนี่ พี่น้องจ๋า ตาตีเลยเด้ล่ะนี่ โอ้ย พุ่นพี่น้อง ออกใหม่ก็มี ดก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  มอนสเตอร่ากับละมุด ละมุด ไป มาเริ่มทางนี้ต่อครับ พี่น้อง อันนี้ก็สวนพริกหน้าบ้าน สวนพริกหน้าบ้าน อันนี้ก็ บุกนะครับ บุกหวานเด้นี่พี่น้อง บ่แม่นบุกคันนะครับ บุกหวาน โอ้ ปลูกปีแรกแตกคักพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สั่งมาจากหนองบัวลำภู พี่น้อง เบิ่งดู พุ้นน่ะ บุกหวาน โอ้ย มันแตกกอ กินได้ไหมพี่น้อง แกงได้แล้วต้นนี้ พอแกงแล้วต้นนี้นะครับ อันนี้ก็ลูกท้อนี่ ว่าได้เป็นหมากจักเทื่อ มะละกอ นี่ถืกบักหอยยองเอา <coughs> ผมเพิ่งเอายามาลง <coughs> เป็นหวัดพี่น้องเลย ไม่มีพื้นที่นะครับ แดนเปี้ย <coughs> คือบ่มีหม่องหายใจแล้วพี่น้องคนละ อันนี้โซนหน้าบ้านนะครับ โซนหน้าบ้าน อันนี้ก็บักพริกกะเหรี่ยง พอได้เก็บ เห็ดแก้ว ใหญ่อยู่พี่น้อง พอได้เก็บกินอยู่นะครับ หน้าฝนเนาะ อิหยังก็เขียวไปเบิด ทางนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้องครับ พอได้กิน ผักแพว งามงาม ปลูกในอันกล่องนี่ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หลายเด้ล่ะพี่น้อง ใส่แต่ทีแรก หลังจากนั้นก็เพิ่มน้ำธรรมดา เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมก็ใส่ปุ๋ย AB นี่ อันนี้ก็โดนแล้วเด้นี่ มันเฒ่าแล้วครับ สะระแหน่นี่ มันเฒ่าแล้ว เป็นใบหยิกใบงอ ต้องปลูกใหม่ จักหน่อยก็ออกลำแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ จักหน่อยก็ออกงานกับคุณแม่นกน้อย เสียงอีสานเฮาแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้อง เอาละนะครับ อันนี้ก็มะละกอครับ มะละกอในถุงปลูก กำลังจับดอกพี่น้องครับ เตี้ยชุมแพนะครับ สองต้น โอเคครับผม เดี๋ยวอัปเดตคลิปต่อไปนะครับ มันสิยาวโพด เดี๋ยวมะละกอแยกถ่ายต่างหากดีกว่านะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ เบื้องต้นครับ